นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับ ลองเดินชมกันได้ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ มีทั้งร้านขาย อุปกรณ์จักรยานนะครับ ร้านซ่อมนะครับนำมาบริการประชาชน นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับมีนักเรียนเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ผมขอเก็บภาพก่อน โอเคครับไงก็อย่าลืมนะครับ เว็บแม่จันขีดซิตี้ ดอท คอม นะครับ เอาละครับมีการชนกันนะครับ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นะครับ ไม่เป็นไรครับ อ้าวนั่นสาวไหนหน้า นะครับเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์เด็กๆกันดีกว่า อ้าวขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย ชื่อน้องอะไรครับ เป็นไงวันนี้จะได้ปั่นเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ
ค่ะอีก
อ้าวน้องเฟิร์น
ไอ้ยาลูกควรแล้วน้อง
เป็นไงครับวันนี้จะปั่นไปที่ไหนบ้าง
ค่ะ
เขาถามว่าปั่นไปที่ไหนคะ
เออ
ปั่นไปที่ไหนคะ
รู้ค่ะ
กี่กิโลคะ
เก้ากิโลค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มีใครปั่นบ้าง
เน่ กระถิน เดี๋ยวเพื่อนมากมายเดี๋ยวเพื่อนมากมาย
อ่ะมาถ่ายรูปกันก่อนไหมคะมามารวมกลุ่มกันเร็ว มาไหน มาหมดเลยเรียงเลยเลย มา ไปไหนล่ะ อ้าวบีม อ่ามานะครับ หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ